มาคุณเบื่อไหมไม่เอาเราไม่ได้มาขายอะไรทั้งนั้นนะครับผม <laughs> วันนี้ก็แปลกหน่อยนะใส่สูทเพราะว่าคือเสื้อข้างในมันดูไม่เรียบร้อยนะครับก็เลยเอาสูทมาใส่นะครับผมโอเคนะครับวันนี้นะ ก็ผมจะมาพูดถึงหนึ่งเรื่องที่คนในช่องเราเนี่ยชอบมากนะครับนั่นก็คือวิธีการหาซื้อเหรียญกาวที่มีคุณภาพโอกาสเติบโตแบบพันเอ็กซ์อะลงทุนไปพันหนึ่งได้ล้านหนึ่งอะประมาณนั้นอะ ซื้อได้ยังไงแล้วหาดูได้ที่ไหนนะครับผมเพราะว่าเหรียญกาวต้องบอกก่อนในคลิปก่อนหน้านี้หน้านู้นหน้านี้หน้านู้นหน้านู้นลองย้อนกลับไปนะย้อนกลับไปไกลๆไกลๆไกลๆนะครับเราก็พาไปซื้อเหรียญกาวใน Gate ดอท ไอ โอ ซึ่งมันกาวพอไหมมันก็ยังเติบโตนะแต่แบบเติบโตแบบพัน เอ็กซ์ ไม่ได้อ่ะมันอาจจะเติบโตสัก สิบ เอ็กซ์ มีโอกาสนะครับใน Gate ดอท ไอ โอ นะครับผมแต่ก็น้อยนะครับอย่างมากก็ สอง เอ็กซ์ สาม เอ็กซ์ เป็นเรื่องปกติสำหรับเหรียญกาวใน Gate ดอท ไอ โอ นะต่อมาเนี่ยเราก็ได้พาไปดูนะครับเหรียญต้นกำเนิดนะครับผมแล้วก็เข้าซื้อนะตอนนั้นเลยนะซึ่งการเข้าซื้อแบบนั้นเนี่ยมันมีความเสี่ยงที่สูงชิบเพราะว่าอะไรครับบางเหรียญเนี่ยเขาก็แค่ list ขึ้นมาเล่นๆนะครับเพราะว่าต้องบอกก่อนเหรียญคริปโตเคอเรนซีเนี่ยตัวผมก็สร้างได้ตัวคุณก็สร้างได้ครับมันไม่ได้ยากขนาดนั้นนะครับใครๆก็สร้างเหรียญคริปโตได้ฉะนั้นนะครับการที่เราไปจับโปรเจกต์ตรงนั้นน่ะ มันก็เลยอันตรายมากๆนะครับเราลงทุนไป สักร้อยเหรียญน่ะเหรียญละร้อยนึงอ่ะยังไม่คุ้มเลยครับบางทีเนี่ยยังจะแทบจะจมทุนแทบทั้งหมดเลยนะฉะนั้นแหละครับหนึ่งวิธีนะครับที่คิวเอาไว้หาเหรียญกาวที่มี มูลค่าได้นะครับผมวิธีนี้เนี่ยไม่ใช่คิวทำแค่คนเดียวนะครับอาจารย์ของคิวเนี่ยขอไม่บอกแล้วกันอาจารย์คนนี้เนี่ยชื่อเสียงดีมากในช่องทาง YouTube นะครับแล้วก็เก่งมากๆด้านเหรียญกาวนะครับก็ได้มาบอกช่องทางตรงนี้ไว้ซึ่งคิวได้เข้าไปเรียนคอร์สเขาเนี่ยหลัก ไม่อยากบอกนะครับผมก็เอามาให้ทุกคนได้รู้กันนะครับผมว่าเขาหากันยังไงนะครับผมโอเคไหมซึ่งก่อนอื่นเนี่ยก็อย่าลืมไปติดตามหนึ่งแฟนเพจนะครับนั่นก็คือแฟนเพจ Q Money Mentor นะครับผมก็จะอัปเดตนะครับเหรียญกาวหรือเหรียญทิปก่อนใครๆนะครับก่อน YouTube อีกนะครับผมก็สามารถไปติดตามช่องทางนี้หรือว่าลิงก์ไลน์กลุ่มนะครับด้านล่างนะครับก็จะเกี่ยวกับการแชร์ AirDrop ต่างๆนะครับถ้าเกิดใครแบบเฮ้ยอยากได้รับเหรียญทิปทุกวันวันละเป็นสิบ ยี่สิบเหรียญก็เข้ากลุ่มได้เลย คือโอ้โหแชร์กันทุกวันแชร์กันโอ้ เข้าไปไม่ได้ดูแค่สองวันนี้พันข้อความมาคิดดูดิมันเยอะขนาดไหนก็เข้าไปได้เลยนะครับผมก็เพื่อไม่ให้การเสียเวลาครับไปรับชมกันครับผม โอเคครับผมการที่เราจะเข้าไปซื้อเหรียญกาวได้เนี่ยแอปแรกที่คุณควรมีตั้งแต่แรกเลยนะครับผมแอปเทรดไทยทั้งหลายครับไม่ว่าจะเป็น Bitkub zipmex หรือว่า Bitazza แต่ตรงนี้เนี่ยผมใช้ Bitazza เป็นหลักนะผมรู้สึกมันโอนง่ายสุดนะครับผมใช้ Bitazza ก็ได้นะก็ทั้งสามแอปนี้ก็จะมีลิงก์อยู่ใต้คลิปนะครับถ้าเกิดใครยังไม่มีก็สามารถไปดาวน์โหลดได้เลยนะ แล้วก็แอปที่สองที่เราสมควรมีนั่นก็คือ MetaMask MetaMask ก็จะเป็นลูกหมาจิ้งจอกนะครับผมถ้าเกิดคุณไม่มีแอปตัวนี้คุณก็จะซื้อเหรียญกาวโคตรยากเลยครับ คุณจะไปซื้อเหรียญกาวตอนปลายสายแล้วคุณจะมาซื้อตอนแบบกลางสายยังลำบากอ่ะเออมองออกปะปลายสายก็คือมันไป list บน Binance หรือไป list บน Bitkub แล้วอ่ะนั่นคือปลายสายแล้วครับกลางสายเนี่ยคุณยังหาซื้อไม่ได้เลยนะครับผมฉะนั้นแล้วคุณต้องมีครับแอปที่ชื่อว่า MetaMask นะครับ MetaMask นะครับตรงนี้เนี่ยคิวก็จะใช้ในคอมนะแต่ถ้าเกิดในมือถือเนี่ยเราจะใช้เป็นตัว Trust Wallet ก็ได้มาดูทีละอย่างเลยครับผมอย่างแรกนะครับที่เราควรมีนะครับผมหลังจากที่เราไปเลือกโอ้โหเป็นร้อยเป็นล้านบ้าบอคอแตกนะครับมันเยอะเกินนะฮะเราก็มาใช้เว็บตัวนี้นะครับชื่อว่าเว็บ Unicrypt อ่ะคือแอปตัวนี้นะครับมันก็จะมีเหรียญโทเค็นต่างๆนานาเยอะมากนะครับส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นเหรียญกาวแทบจะทั้งหมดนะครับแต่ความพิเศษของแอปนี้ก็คือนะครับเขาจะให้เหรียญกาวต่างๆที่สร้างขึ้นมาเป็นร้อยเป็นล้านเป็นพันมาทำการเปิดให้ระดมทุนก่อนอ่านะครับก็เนี่ยก็จะมีเปิดการระดมทุนว่าสมมุติเหรียญตัวเอาสักชื่อที่มันเรียกง่ายๆแล้วกันอ่ะ Pancake Dog เนี้ยครับมีการเปิดให้ระดมทุนก่อนนะครับถ้าเกิดระดมทุนครบหนึ่งร้อยห้าสิบ บี เอ็น บี เนี่ยเขาถึงจะสามารถ list เหรียญตัวนี้แล้วขายได้จริงๆครับผมอ่าเราลองไป search ดูไหมอ่ะอันนี้ก็คือเหรียญ Pancake Dog นะครับผมอันนี้ก็คือ Contract เหรียญเขานะอ่ะเราก็ไปวางใน BlueCoin ดูครับเหรียญเขายังไม่ถูก list นะครับเพราะว่าเขายังไม่สามารถระดมทุนผ่านได้เขาระดมทุนผ่านแล้วเหรียญเขาถึงจะสามารถ list แล้วก็ขายได้นั่นเองซึ่งคนที่มาระดมทุนในนี้นะครับหนึ่งร้อยห้าสิบ บี เอ็น บี หนึ่ง บี เอ็น บี เนี่ยหมื่นหนึ่งร้อยห้าสิบก็ประมาณล้านหนึ่งนะครับล้านห้าประมาณนะครับประมาณล้านห้าสามล้านก็ลองคำนวณกันดูนะครับผมซึ่งคนต่างๆที่มาระดมทุนในเว็บนี้นะครับผมเขาต้องเอาเงินระดมทุนเนี่ยล็อกไว้สิบสองเดือนเลยนะครับผมอันนี้ก็แล้วแต่เหรียญนะครับว่าเขาจะล็อกไว้นานแค่ไหนหมายความว่าเฮ้ยถ้าเกิดเขาระดมทุนแล้วเขาล็อกนานขนาดนี้ภายในช่วงปีนึงอะเราซื้อขายซื้อขายเราอาจจะได้กำไรมากกว่าเขาไปแล้วอ่ามองไหมครับฉะนั้นแล้วครับตรงนี้ก็มีความเสี่ยงที่ลดลงก็คือจะมีเหล่านักลงทุนมาสแกนมาเลือกแต่ละเหรียญให้เราก่อนว่าเฮ้ยเหรียญเนี้ยน่าลงทุนนะอ่ะเหรียญนี้ไม่น่าลงทุนนะอะไรเงี้ยครับผมก็จะมีเว็บไซต์ต่างๆนะครับให้เลยนะมีทวิตมี Telegram แล้วก็ตัวมีเว็บไซต์นะครับผมว่าไอเหรียญเนี้ยเอาไว้ทำอะไรนะครับผมต่างๆนานานั่นเองนะครับผมซึ่งเมื่อโปรเจกต์นะครับผ่านก็จะอยู่ในช่วงนี้นะครับผมก็ผ่านนั่นเองนะครับก็จะมีโปรเจกต์อย่างเช่นอันเนี้ย Last Coin นะครับผมตัวนี้ก็ผ่านแล้วก็เติบโตไปถึง สามพันสี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผมโอ้โหก็เติบโตถล่มทลายเลยนะก็เปิด list ให้ซื้อขายจริงๆแล้วแต่ตรงนี้ไอ้ตัวนี้มันผ่านนานมากแล้วนะต้องบอกทุกคนนะมันผ่านนานมากแล้วนะวิธีเช็คเราก็กดเข้าไปในเหรียญนะครับผมแล้วเราก็กดตรงนี้ address เหรียญนะครับก็คัดลอกไปปุ๊บแล้วก็ไปวางใน BlueCoin นะครับผม BlueCoin ปุ๊บเราก็วางตรงนี้ปุ๊บแล้วเราก็เปิด นะครับ มัน list นานแล้วนะเนี่ยโอ้โหดู ดู นะครับ มัน list มาหลายวันแล้วนะครับ เราก็เข้าตรงนี้ไปขายตรงนี้ได้ก็มหาเศรษฐีฮะ เอาขายแถวๆนี้ได้ก็เพียงพอแล้วเนาะก็นั่นแหละครับ ก็มัน list มานานแล้วนะครับ ตอนนี้ก็อยู่ในช่วงขาลง ไม่รู้จะลงไปถึงเท่าไหร่เหมือนกันนะ ก็ถ้าเกิดใครที่แบบได้เข้าช่วงต้นๆนะครับ เมื่อมัน list ออกมาปุ๊บเราก็รอแป๊บนึงขึ้นมาปุ๊บ นั่นแหละ นั่นแหละนะครับผมโอเค นะ ก็ถือว่ามีคนที่มีทุนเยอะกว่าเราสแกนเหรียญกาวต่างๆให้กับเราแล้วกันเนาะแล้วเราค่อยไปซื้อนะครับผม ซึ่งตรงนี้เนี่ยคิวแนะนำล็อกไหมนะล็อกหมายความว่าสมมุติตรงเนี้ย เขาต้องการการระดมทุนอยู่ใช่ไหมอ่าสมมุติ สองร้อยแปดสิบ บี เอ็น บี เมื่อถึงเวลาที่เขาเริ่มเปิดให้ระดมทุนนะครับเขาจะบอกว่าอ่ะเนี่ยจะระดมทุนได้อีกในสามวันนะครับผมก็คือสามวันปุ๊บเนี่ยมันก็จะอยู่ในหน้าไลฟ์นะครับตรงนี้เราก็สามารถมาซื้อเหรียญเขาเพื่อระดมทุนได้ แต่ก็ต้องดูก่อนนะครับว่าเหรียญที่เราซื้อเขาไปเนี่ยมันล็อกกี่วันอะไรอย่างเงี้ยครับเรียกล็อกกี่วันกี่เดือนนะครับโปรเจกต์จะผ่านไหมโปรเจกต์ไม่ผ่านเขาก็โอนเงินคืนของเรานะครับโปรเจกต์ผ่านเราก็ได้เหรียญเข้าไปแต่ก็โดนล็อกสิบสองเดือนสามเดือนหกเดือนอันนี้ก็แล้วแต่นะครับผมตรงนี้ แล้วแต่ทุนเลยนะครับเพราะว่าการล็อกเนี่ยไม่นานนะครับโปรเจกต์เห็นต่ำสุดสามเดือนโปรเจกต์เห็นนานสุดปีหนึ่งนะครับผมก็เสี่ยงกันเอาเองนะครับผมซึ่งเมื่อวานเนี่ยคิวก็ได้เข้าเหรียญตัวหนึ่งนะครับที่ชื่อว่า Space Shiba นะครับผมโอ้โห เข้าไปปุ๊บโอ้โหหน้าแหกอ่ะ โอ้ขาดทุนไปแล้ว เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับก็คือคือคิวเห็นว่าเฮ้ยรูปนะครับรูปของเหรียญมันเฟี้ยวดีนะครับมันเป็น GIF นะฮะเหรียญตัวอื่นมันก็จะเป็นรูปนิ่งๆใช่ไหมเหรียญตัวนี้เป็นรูป GIF ก็คิดว่าเฮ้ยมันก็น่าจะไปไกลนะเราก็เลยลงทุนตอนเหรียญเขาล็อกเสร็จแล้วเรียบร้อยแล้วโปรเจกต์ผ่านแล้วนะครับเราก็เข้าไปซื้อใน BlueCoin นะครับวิธีการซื้อก็คือสมมติเหรียญตัวนี้มันผ่านแล้วนะเห็นไหมสเกลเต็มทุกอย่างเต็มนะครับแล้วก็คัดลอก address เหรียญไปนะครับแล้วก็ไปวางใน BlueCoin นะครับผมนะครับมันก็จะขึ้นมานะครับเป็นกราฟเห็นปะ เห็นปะเนี่ยผมซื้อน่าจะช่วงแถวๆนี้แหละ พุ่งไปตรงนี้เลย <laughs> นี่แหละครับคือความน่ากลัวของเหรียญกาวนะครับผมก็ไม่รู้มันจะต่ำไปถึงเมื่อไหร่นะครับก็รอไปครับไม่เป็นไรมันเพิ่งเปิดตัวมา ไม่ถึงวันนะครับอ่ะลองดูสี่ชั่วโมงนะครับมันก็มีแค่ไม่กี่แท่งเองนะก็ตามนั้นแหละครับเราก็ต้องทำใจไว้ด้วยนะครับผมและก็หลังจากที่เราดูกราฟแล้วเอออยากซื้อนะครับอยากซื้อเราทำยังไงนะครับอยากซื้อปุ๊บ เราก็ไป connect wallet นะครับผมเลือกเป็น MetaMask นะครับผมหรือ Trust Wallet นะครับพอเราเลือกเสร็จปุ๊บนะครับเราก็ทำการ เทรด เนี่ยครับผมเราจะใส่เท่าไหร่ เรามีเท่าไหร่เราใส่ไปเลยไหมมีกี่เหรียญเนี่ยเราก็ใส่ไปได้เหรียญเท่าไหร่แล้วเราก็ทำการ swap จบครับพอเรา swap เราก็จะได้เหรียญมันออกมา แค่นั้นครับผมอ่าอันนี้เห็นไหมผมก็มีเนี่ยผมมีทั้งหมดห้าล้านกว่าโอ้โหนี่ก็ขาดทุนไป สี่สิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมก็รอไปแต่อันนี้เขาคัดกรองมาแล้วนี่เราก็ อ่ามันก็ยังไม่ได้เชื่อมั่นมันได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะมันก็อาจจะล่มก็ได้นะก็คำนวณความเสี่ยงหรือว่า money management กันเองนะครับจากการความเสี่ยงของกองเงินเงินทุนของคุณเองนะโอเคนะครับผมอ่ะต่อมานะครับอีกหนึ่งช่องทางที่เอาไว้หาเหรียญกาวนะครับก็คือด้านบนนี้เลยครับผมอ่ะเรากลับไปที่หน้าแรกของบูคอยกันก็ได้เนี่ยมันก็จะมีเหรียญที่เขามายิงโฆษณานะครับเหรียญกาวต่างๆนะครับผมก็มายิงโฆษณาตรงนี้เขาบอกกันว่านะตรงนี้ก็มีหลายเหรียญนะครับที่ไปได้ไกลแล้วก็หลายเหรียญที่ขาดทุนเหมือนกันนะตรงนี้ก็สามารถมาดูได้เพราะว่าเหรียญเขายอมยิง ad มาอยู่หน้าบูคอยผมก็คิดว่าเขาน่าจะจ่ายเยอะเขาน่าจะจ่ายเยอะเขาน่าจะมีทุนทรัพย์ที่เยอะครับเขาน่าจะทำอะไรที่มันน่าจะผ่านการตรวจสอบของบูคอยมาแล้วระดับหนึ่งแหละถึงให้ยิงบนเนี้ยนะครับผมก็สามารถมาดูเหรียญตรงนี้ได้นะครับก็สามารถเข้าไปซื้อได้นะหน้าเว็บก็ถ้าถามว่าคนทำเว็บก็ดูพื้นๆนะแต่ก็ดูสวยดีครับดูสวยดีนะครับผมโอเคครับอ่ะอันนี้ก็อีกหนึ่งช่องทางนะครับผมและช่องทางสุดท้ายนะครับที่ผมเอาไว้ดูเลยนะครับผมก็คือพี่คนนี้ฮะถามว่าพี่คนนี้ครับเขาเป็นคนรัสเซียนะครับผมคือประวัติเขาเนี่ยถ้าที่ฟังคร่าวๆมานะคือเขาเป็นคนแรกๆที่แบบระดมนะครับให้เข้าไปซื้อเหรียญกาวนะครับจนเขาเออก็รวยระดับหนึ่งนะครับผมก็ตอนนี้นะครับเขาก็เป็นเหมือนอินฟลูเอนเซอร์ที่แนะนำพวกเหรียญกาวต้องบอกอย่างนี้ก่อนครับว่าเหรียญกาวเนี่ยมันจะมีมูลค่าได้ก็ต่อเมื่อคนสนใจเยอะๆยกอย่างเช่นเหรียญ Dogecoin ที่มีอีลอน มัสก์เป็นอินฟลูเอนเซอร์พออีลอน มัสก์มาทวิตว่าผมอยากได้หมาเพิ่มเนี้ย Dogecoin ก็ขึ้นคือเหรียญกาวมันไม่มีอะไรที่ตายตัวอยู่แล้วครับมันมีแค่ความนิยมความนิยมของตัวคนที่เชียร์มันเออนะครับผมยกตัวอย่างเช่นอีลอนเชียร์ Dogecoin นั่นแหละมันก็ชัดเจนที่สุดแล้วครับว่าราคา Dogecoin ก็จะพุ่งขึ้นไปนะครับถ้าเลิกเชียร์เมื่อไหร่ราคา Dogecoin ก็จะร่วงลงมานั่นเองนะครับผมคนนี้ก็เป็นอินฟลูเอนเซอร์ตัวเล็กๆคนหนึ่งเหมือนกันครับที่เคยพูดเหรียญกาวไว้แล้วเหรียญกาวที่เขามาขิงในเนี้ยมาคู่ในเนี้ยส่วนใหญ่มักจะ moon ครับอ่านะครับแล้วก็มาดูนะครับมันก็จะมีทั้งเกม เอ็น เอฟ ที บ้างนะครับผมแล้วก็จะมีเหรียญนะครับอันนี้ก็น่าจะเป็นเกมนะครับโปเกมอนนี่นะอันนี้ก็จะเป็นเกม เอ็น เอฟ ที แน่นอนเลยนะครับผมหรือว่า L Bank อะไรเงี้ยนะครับผมก็ลองลองมาดูกันนะในส่วนนี้นะครับผมซึ่งตรงนี้เนี่ยเราอาจจะไม่ต้องเข้าไปดูเนื้อเนื้อคลิปก็ได้นะเนี่ยผมว่าเรา search ชื่อเนี้ยมันก็น่าจะขึ้นเหรียญละเราก็เข้าไปซื้อแค่นั้นเองนะครับผมก็ตอนที่เข้าไปซื้อเหรียญก็ดูให้ถูกนะครับว่าเฮ้ยเออไอ address scam หรือเปล่านี่ก็ระวังอีกทีหนึ่งนะบางทีชื่อเหรียญเหมือนกันมันอาจจะเป็นคนละ address อ่ะนะครับตรงนี้ต้องบอกไว้ก่อนนะครับว่าชื่อเหรียญเดียวเนี่ยมันอาจจะมีหลายๆ address อาจจะพิมพ์เล็กเป็นพิมพ์ใหญ่คุณก็จะไปเจอเหรียญที่ scam ได้ตรงนี้ก็ระวังไว้นิดหนึ่งนะครับผมโอเคครับผมตรงนี้นะครับก็ต้องบอกก่อนว่าเหรียญกาวเนี่ยมีโอกาสที่ทำให้คุณนะครับขาดทุนกับเหรียญนั้น ก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ได้เลยนะยกตัวอย่างเช่นคุณลงไปร้อยหนึ่งคุณอาจจะเหลือแค่สิบบาท หรือบางโปรเจกต์มัน rug pull rug pull ได้ไหมล่ะ rug pull ก็คือมันหายไปเลยนะครับ คุณลงทุนไปร้อยหนึ่งก็หายไปร้อยหนึ่งเลยนะ ตรงนี้ก็ขึ้นอยู่กับการ money management นั่นก็คือการจัดการเรื่องการเงินของคุณนั่นเองนะครับผมว่าคุณมีเงินที่จะลงทุนในเหรียญกาวพวกนี้คุณต้องเตรียมใจไว้ได้เลยครับว่า มัน อาจจะกลายเป็นศูนย์ครับก็ฉะนั้นแล้วครับก็จงไปใช้การจัดการของคุณในการลงทุนว่าคุณจะลงทุนกี่เหรียญเหรียญละเท่าไหร่ดีนะครับ ตรงนี้ก็จะช่วยทำให้พอร์ตของเราเนี่ยอยู่ได้นานขึ้นและมีโอกาสที่จะทำกำไรได้มากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับผมก็สำหรับวันนี้นะครับถ้าเกิดใครชื่นชอบคลิปแบบนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งนะครับเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ของเรา เวลามีคลิปดีๆแบบนี้จะได้ไปแจ้งเตือนบนหน้าจอของคุณเป็นคนแรกๆเลยครับผมวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับผม